ครับ ร่วมร้องเพลงชาติไทยพร้อมกันดังๆนะครับ
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ลายทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมา ธิไทยรักสงบ แต่โลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาตินี้ เลิประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ใช่ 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 เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลกเลยครับผม
ครับข้างหลังนี้จะเป็นธงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
เอาละต่อไปครับรักเธอประเทศไทยครับโดยพี่หลังร็อกเกสตาครับผม
เป็นต้นเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะเป็นจะตังขึ้นเขาหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะทำไม่ก้าวยังฝืนใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใจไม่เท่าเสียเธอ ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้เธอจะไป ได้ครับ
ครับ พบกับวันรวมพล
จะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง
คนรักชาตินะครับประจำวันที่ 28 นะครับกันยายนนะครับ
จะจำไม่ได้ยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายที่ร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ ดนตรีครับดนตรีครับเอ้าซ้ายข้างล่างซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอนั้นดวง